สวัสดีค่ะ นิชาครัวบ้านๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็พาทุกคนมาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ ก็จริงๆสวนที่บ้านก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ ที่เลี้ยงไว้ข้างบ้านนะคะ จากสวนเล็กๆ จากที่เราชื่นชอบนะคะ ทุกคนจนสู่การนะคะ แบ่งปันนะคะ บอนสีขายให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มีความชื่นชอบ บอนสีด้วยกันค่ะ ก็จะแบ่งปันในราคาถูกๆนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีที่นี่ขยายพันธุ์ไว้นะคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นสวนอื่นที่เขาเลี้ยงในตู้เนี่ยก็จะถือว่าเขาจะเพาะเป็นแบบพันๆต้นนะคะ หรือว่าหลายๆพันต้นนะคะ แต่ของนี้นี่ก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้นะคะ พอดีข้างบ้านนะคะ จะมี ต้นไม้ต้นขนุนนะคะ อยู่ข้างบ้านแล้วก็สร้างออกมานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะพอมีพื้นที่นะคะ วางบอนสีนะคะ จาก ที่เราชื่นชอบจนสู่การเป็นแม่ค้าบอนสีนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีเพชรพันล้านนะคะ นี่ก็ลูกค้าจองไว้นะคะ ทุกคน5ต้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบอนสีนะคะ หงเหินค่ะ ก็มี6ต้นนะคะ ก็จะแบ่งปันไปค่ะสำหรับถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ในการแบ่งปันนะคะสำหรับนี้นะคะ ก็6กระถางนี้นะคะ ก็จะขายอยู่ที่กระถาง4นิ้วนะคะ ก็จะอยู่ที่50บาทค่ะทุกคน ส่วนนะคะกระถางที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างเพชรพันล้านต้นนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็จะขายกันอยู่ที่กระถางละ80บาทนะคะ นี่ค่ะ เขียวสวยมากเลยนะคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะคะที่นี่นะคะ ซื้อต้นพันธุ์มานะคะ ทุกคนก็จะ อยู่ประมาณกระถางนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่250นะคะ ที่ซื้อมาแต่ก่อนที่เป็น ต้นแม่พันธุ์ของเขานะคะนี่ค่ะ ก็แต่ว่าพอเราแยกได้นะคะ ด้วยจากช่วงนี้นะคะ บอนสีเขาก็ราคาลดลงนะคะ อย่างตัวนี้เองเนี่ย เป็นสวนเล็กๆ แล้วก็ชื่นชอบด้วยนะคะ ก็เก็บสะสม มานะคะ ในราคาที่เบาๆก็เก็บไว้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่นะคะ2กระถางนี้นี่ก็จะขายอยู่ที่80บาทนะคะ นี่คือนัดรับในเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ส่วน3กระถางข้างๆไซส์4นะคะ นี่ก็จะขายอยู่ที่กระถาง50บาทนะคะ ในส่วนของเพชรพันล้านที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ทุกคนก็รอนะคะ ให้เขา ฟอร์มสวยนะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันนะคะ หรือว่า ขายในเพจนะคะ ส่วนมากที่นี้จะลงขายนี้ก็จะลงขายในเพจบอนสีร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนก็คือขายในร้อยเอ็ดนัดรับนะคะ หรือว่าถ้า เพื่อนๆจากจังหวัดอื่นๆนะคะ เข้ามาก็มีการส่งเหมือนกันค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ก็อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ แบ่งขายค่ะทุกคน แบ่งปันนะคะ จากชื่นชอบจนสู่เป็นแม่ค้าบอนสีค่ะ ถ้าใครรักบอนสีแบบนี้นะคะ ก็ลองนะคะเลี้ยงแล้วก็มาแบ่งปันนะคะ ขายเพื่อสร้างรายได้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ นี่ก็เอาประสบการณ์เล็กๆนะคะ จากคนชื่นชอบ แล้วก็สู่การเป็นแม่ค้าขายบอนสีค่ะ